ลุงเชามาแล้วจ้า ไม่เอียงเอย คุยบ้านเมืองเข้าใจ
ผ่าสูตรลับเพื่อไทย เปิดตัว3ขุนพลเดิมพันอำนาจใหม่ ยศชนัน สุริยะ จุลพันธ์ เกมผสมผสานข้ามรุ่น หรือแค่เหล้าเก่าในขวดใหม่ สัญญาเลือกตั้ง 2569 และโฉมหน้าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งครับ กับผมลุงเชาว์ ณ เมืองคอน ในรายการเจาะประเด็นร้อนกับลุงเชาว์ ณ เมืองคอน ทาง Talk Podcast Thailand พื้นที่ที่เราจะมานั่งจับเข่าคุยกันแบบพี่น้อง เอาเรื่องยากๆมาพูดให้ง่าย เอาเรื่องที่ซ่อนอยู่ข้างใน มาขยายให้เห็นความจริง วันนี้ผมมีคำถามหนึ่งอยากจะชวนพี่น้องคิดตามครับ ถ้าประเทศไทยเป็นรถยนต์คันหนึ่ง พี่น้องคิดว่าคนที่จะมาขับรถคันนี้ต่อไป ควรจะเป็นนักแข่งรถรุ่นเก่า ที่รู้ทุกโค้งถนน หรือควรจะเป็นวิศวกรรุ่นใหม่ ที่เข้าใจระบบเครื่องยนต์อันซับซ้อนของโลกอนาคต หรือว่าเราจำเป็นต้องมีทั้งสองคนนั่งอยู่หลังพวงมาลัยเดียวกัน วันนี้กลิ่นอายของการเลือกตั้งไม่ได้แค่โชยมาตามลมแล้วนะครับ แต่มันพัดเข้ามาปะทะหน้าบ้านเราจังๆแล้ว หลังจากที่มีพระราชกฤษฎีกายุบสภา มีผลไปเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2568 ที่ผ่านมา นาทีนี้ ปี่กลองเชิดชิงเริ่มบรรเลง นักรบทางการเมืองเริ่มขยับทัพ และทัพที่ขยับแรง ขยับเร็ว จนน่าจับตามองที่สุดในเวลานี้หนีไม่พ้นพรรคเพื่อไทยครับ วันนี้ลุงเชาจะพาไปเจาะลึกดูไส้ในของสูตรผสมทางการเมืองสูตรใหม่ ที่เขาว่ากันว่ากลมกล่อมที่สุด แต่จะจริงเท็จแค่ไหน เราต้องมาดูกัน ประเด็นร้อนที่สุดตอนนี้คือการเปิดเผยรายชื่อ 3 แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ที่เตรียมจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 16 ธันวาคมนี้ ข้อมูลที่ผมได้รับมาต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมาก เพราะนี่ไม่ใช่แค่การตั้งคนมาลงเลือกตั้ง แต่มันคือการวางหมากกลยุทธ์แบบ 3 ประสาน คนแรก ชื่อนี้อาจจะใหม่สำหรับคอการเมืองทั่วไป แต่สำหรับคนในแวดวงลึกๆแล้ว นี่คือไพ่ใบพิเศษครับ นายยศชนัน วงศ์สวัสดิ์ นามสกุลคุ้นหูใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ ท่านเป็นบุตรชายของท่านอดีตนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์และคุณเจ๊แดงเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ แต่ช้าก่อนครับพี่น้อง อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าเป็นเรื่องของทายาทการเมืองเพียงอย่างเดียว เพราะสิ่งที่ลุงเชาอยากให้มองคือโปรไฟล์ของเขาครับ คุณยศชนันคนนี้ไม่ได้มาสายนักเลงการเมือง แต่มาสายวิชาการและเทคโนโลยีครับ เขาทำงานวิจัยด้าน Brain Computer Interface หรือเทคโนโลยีเชื่อมต่อสมองกับคอมพิวเตอร์ ฟังดูเหมือนหนังไซไฟไหมครับ แต่นี่คือโลกความจริง การดึงเอานักวิชาการสายเทคโนโลยีระดับลึกขนาดนี้มาเป็นแคนดิเดตเบอร์หนึ่ง มันสะท้อนว่าเพื่อไทยกำลังพยายามสลัดภาพลักษณ์เดิมๆ และบอกสังคมว่า ฉันกำลังจะพาประเทศไปสู่ยุค AI และเทคโนโลยีชั้นสูง คนที่สองพลิกกลับมาที่ขั้วตรงข้าม นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ชื่อนี้ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณกันเยอะครับ พี่น้องคงรู้จักกันดี ในฐานะขุนพลฝีมือเก๋า ผ่านร้อนผ่านหนาวทางการเมืองมาโชกโชน เคยเป็นทั้งรองนายก รัฐมนตรีหลายกระทรวง และปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย การมีคุณสุริยะอยู่ในรายชื่อ เปรียบเสมือนมีเสาหลักครับ เป็นหลักประกันความมั่นใจให้กับกลุ่มทุน กลุ่มธุรกิจ และข้าราชการว่า ถึงจะมีคนรุ่นใหม่มานำแต่ทิศทางจะไม่สเปกสปะ เพราะมีผู้ใหญ่คอยกำกับ และคนที่ 3 คนกลางที่เชื่อมทั้งสองโลก นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคปัจจุบัน คนนี้คือนักรบสภาครับ โดดเด่นเรื่องการอภิปราย ฝีปากคมกริบ และมีประสบการณ์บริหารในฐานะรัฐมนตรีมาแล้ว พี่น้องครับ เมื่อเอาสามชื่อนี้มารองเรียงกัน ยศชนัน สุริยะ จุลพันธ์ เราเห็นอะไร ลุงเชามองเห็นสูตรเคมีทางการเมืองที่พยายามจะปรุงให้ถูกปากทุกกลุ่ม ยศชนัน เอาใจคนรุ่นใหม่ สายเทค สายอนาคต และยังรักษาฐานเสียงแฟนคลับดั้งเดิมด้วยสายเลือดวงตระกูล สุริยะ เอาใจคนรุ่นเก่า กลุ่มอนุรักษ์นิยมที่ต้องการความชัวร์ความนิ่ง และจุลพันธ์ เอาใจคอการเมืองที่ต้องการเห็นบทบาทภาวะนำลิวในสภาครับ นี่คือกลยุทธ์ แยกกันเดิน ร่วมกันตีหรือไม่ หรือเป็นการประนีประนอมอำนาจภายในพรรค อันนี้ต้องคิดกันให้ลึกครับ ทีนี้หันมามองสถานการณ์ภาคสนามกันบ้าง ทันทีที่ยุบสภาเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2568 เพื่อไทยไม่ได้รอช้านะครับ ข้อมูลระบุว่า นายจุลพันธ์เรียกประชุมแกนนำด่วนทันที สั่งการเด็ดขาด 3-4 เรื่องที่น่าสนใจครับ เรื่องแรก เคลียร์ป้าย สั่งปลดป้ายหาเสียงที่เกินขนาด หรือสุ่มเสี่ยงผิดกฎหมายลงทันที เพราะกฎเหล็กเลือกตั้งเริ่มทำงานแล้ว ใครเผลอเรออาจจะโดนใบแดงตั้งแต่ยังไม่ลงสนาม เรื่องที่ 2 ปิดจ็อบผู้สมัคร เขาสั่งให้สรุปรายชื่อสสให้ครบทุกเขต ภายในวันที่ 15 ธันวาคมนี้ พี่น้องครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วครับ นี่คือการทำงานแข่งกับเวลา แสดงว่าเขาเตรียมการบ้านมาดี หรือไม่ก็มั่นใจในตัวบุคคลมากๆ และเรื่องสุดท้าย ระวังกับดัก การสั่งงดกิจกรรมที่สุ่มเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นงานช่วยน้ำท่วม งานแจกของ เพราะเส้นแบ่งระหว่างน้ำใจกับการซื้อเสียงในช่วงเลือกตั้ง มันบางเบาเหลือเกินครับ จากสถานการณ์ทั้งหมดนี้ ลุงเชาอยากจะชวนพี่น้องวิเคราะห์แบบมองทะลุเปลือก การเลือกตั้งปี 2569 ที่กำลังจะมาถึงนี้ จะไม่ใช่แค่การต่อสู้ของนโยบายประชานิยมแจกเงินเหมือนในอดีตอีกต่อไปแล้วครับ แต่ดูจากรายชื่อแคนดิเดตของเพื่อไทย มันคือการต่อสู้ด้วยวิสัยทัศน์แห่งอนาคตปะทะกับความช่ำชองในอดีต การดึงเอาคนทำเรื่องสมองเชื่อมคอมพิวเตอร์มานำทัพ มันเป็นสัญญาณบอกว่า โลกเปลี่ยนไปแล้ว เศรษฐกิจไทยถ้ายังขายของเก่าเราไปไม่รอด แต่คำถามคือ คนรุ่นใหม่ที่ถูกดันขึ้นมา จะมีอิสระในการบริหารจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงภาพลักษณ์ที่สวยงามบนเวทีหาเสียง และคนรุ่นเก่าที่ประกบอยู่ข้างหลัง จะเป็นลมใต้ปีก หรือเป็นโซ่ตรวนที่ฉุดรั้งการเปลี่ยนแปลง นี่คือโจทย์ใหญ่ที่พี่น้องต้องพิจารณาครับ ไม้ใหญ่งาม เพราะรากลึกยึดดินแน่น ใบระบัดแตกกิ่งแกนรับแสงใหม่ หากมีรากไร้ยอดใบก็ไร้ชัย หากมีใบแต่รากไซก็ย่อมโค่นลง ประเทศเราก็เหมือนต้นไม้ครับพี่น้อง เราต้องการรากคือประสบการณ์ ความเข้าใจวัฒนธรรม และความมั่นคง เหมือนคุณสุริยะ เราต้องการใบและยอดที่แตกใหม่ รับแสงตะวันแห่งเทคโนโลยีและอนาคต เหมือนคุณยศชนัน และเราต้องการลำต้นที่แข็งแรง เชื่อมประสานทุกส่วน เหมือนคุณจุลพันธ์ แต่สำคัญที่สุด คนสวนที่จะเลือกพันไม้นี้มาปลูก ก็คือมือของพี่น้องประชาชนทุกคนครับ อย่าดูแต่เปลือก อย่าเลือกแค่เพราะความคุ้นเคย แต่จงมองให้เห็นเนื้อใน ว่าใครกันแน่ที่จะพาปากท้องของเรา และอนาคตของลูกหลานเรา รอดพ้นจากวิกฤตโลกที่ถาโถมเข้ามา การเลือกตั้งครั้งนี้สำคัญมากนะครับ ลุงเชาจะเกาะติดสถานการณ์มารายงานให้พี่น้องฟังแบบนี้ทุกระยะ อะไรที่เขารีบ เราต้องรู้ทัน อะไรที่เขาซ่อน เราจะมาช่วยกันหา เพราะการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัว เป็นเรื่องของเงินในกระเป๋า และเป็นเรื่องของข้าวในหม้อของเราทุกคนครับ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกัน ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ หากมีข้อสงสัย หรืออยากให้ลุงเชาเจาะประเด็นไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยครับ ผมอ่านของทุกคน เสียงจากคนคอนเพื่อคนไทยทุกคน เจาะให้ลึก พูดให้ชัด ฟังแล้วคิดเป็น เห็นทางเดินประเทศไทย หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกประเด็นร้อนนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
คนจริงไม่เมินเฉยเลยพูดให้ชัดเจนเป็นทางเดินประเทศไทย ฟังแล้วคิดเป็นเห็นทางเดินเดินประเทศไทย